สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันต่อนะครับจบไปแล้วครับที่ King Power Stadium ครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โหตอนนี้ก็ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแล้วสำหรับแมนซิตี้นะครับเมื่อกี้ก็เฉือนเลสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะได้ลูกทีเด็ดที่ขาดครับโอ้โหโป้งเดียวจ่อเลยของ เค ดี บี เควินเดอบรอยน์นะครับแดนนี่วอร์ดไปไม่ถึงครับโอ้โหลูกนี้ใครเซฟไม่ถึงแน่ๆถึงเป็นประตูคนไหนก็ตามครับมันชนเหลี่ยมเสาด้านในแล้วมันก็เข้าประตูไปครับหมดสิเซฟเลยนะสำหรับแดนนี่วอร์ดนะฮะโอ้โหวันนี้โป้งเดียวจอดจริงๆสำหรับ เค ดี บี เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะโอ้โหอึดอัดพอสมควรครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พอไม่มีเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เนี่ยมันรู้สึกว่าตัวทีเด็ดที่ขาดเนี่ยตัวจบสกอร์มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีอันวาเรสก็ยังไม่ได้จบสักเท่าไหร่ในครึ่งแรกนะครับ ก็ยังพอมีปัญหาอยู่ส่วนครึ่งหลังครับถือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ขึงเกมเหมือนเดิมครับครองบอลเยอะเหมือนเดิมแล้วก็เป็นฝ่ายที่ได้ประตูขึ้นนำครับก็คือจาก เค ดี บี นี่แหละนะเล่นมาได้สามนาทีก็ปั่นเลยนะครับถือว่าเข้าประตูวันนี้มีแค่ลูกเดียวแค่นั้นครับทางแมนซิตี้เองก็ครองเกมซะส่วนใหญ่นะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับเกือบได้ประตูตีเสมอจากเตเลมันครับที่ไปชนคานครับโอ้โหวอลเล่อย่างสวยนะแต่เอเดอร์ซอนครับปัดแล้วก็มันไปชนคานเขาถือว่าได้เสียวอยู่สำหรับลูกนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับเพราะว่าเกมทุกเกมเนี่ยหรือว่าเกมทั้งเกมเนี่ยเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้ขึงมากกว่านะแล้วก็เกือบจะได้ประตูที่สองที่เควินเดอบรอยน์ปาดไปให้กูดูกันครับแล้วก็ <laughs> กูดูกันครับ ชาร์จไม่ถึงครับชาร์จไม่โดนถ้าเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ก็ไม่แน่นะฮะ วันนี้ก็เฉือนไปนะขึ้นไปอยู่จ่าฝูงชั่วคราวแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะถือว่ามาดีอยู่นะครับยังไม่เสียฟอร์ม วันนี้ก็ Match of the Match ก็น่าจะเป็น เค ดี บี นะถ้าไม่พลาดอะไรนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยถือว่าเป็นเกมที่ มีประตูเดียวแต่ก็สนุกสนานครับถึงจะไม่ค่อยแลกกันสักเท่าไหร่แต่ก็ยังมีสีสันได้เสียวได้วาดลวดลายกันอยู่นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปกันเลยก็คือโอ้โหทั้งเชลซีสเปอร์ก็เตะนะครับเดี๋ยวมาจัดกันต่อเลยนะครับวัยรุ่น